รอบวันมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะ นั่นก็คือซีรีส์ฟอร์มยักษ์จาก oneD Original ร่วมมือระหว่างไทยกับสิงคโปร์นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่รวบรวมนะคะ นักแสดงระดับท็อปของทั้งสองประเทศไว้ นั่นก็คือทวิญ ร่างฉัน วิญญาณเธอนั่นเอง เป็นเรื่องราวของฝาแฝดนะที่วิญญาณมีการสลับร่างกัน
ครับ
แต่สุดท้ายต้องมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นหนึ่งชีวิตเท่านั้นที่รอดแล้วใครจะรอดล่ะเป็นฝาแฝดที่อยู่ฝั่งไทย หรือฝาแฝดที่อยู่สิงคโปร์แล้ววิญญาณก็สลับไปสลับมาซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก ซึ่งเขาได้มีการไปดู EP แรกนะคะ กับนักแสดงแล้วก็แฟนๆผู้โชคดีกันไปแล้วนะ เราไปฟังความคิดเห็นดีกว่าว่า หลังจากดู EP แรกแล้วเนี่ยผู้โชคดีเนี่ยบอกว่ายังไงกันบ้างค่ะ
สนุกมากเลยอะพูดจริง สนุกแบบว่าจะบ้า
คือมันครบรสทั้งแบบว่าโรแมนติก แอคชั่นดราม่า
นี่คือซีรีส์ไทยระดับ world class ค่ะ
ลืมหายใจ
ทางรอดเดียวของฉัน คือฝาแฝดที่เมืองไทย Two ร่างที่จะทำให้ฉัน One มีหัวใจที่ดีกว่า ไม่จริง
เวอร์อะสมแล้วที่เป็นงานร่วมทุนระหว่างไทยและสิงคโปร์นะครับผม
กระทั่ง production อะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดี
ภาพสวยมากการถ่ายทำรวมไปถึงการตัดต่อ
เนื้อเรื่องมันมีความน่าติดตาม
เข้มข้นมาก
เรื่องราวดำเนินได้เร็วมากๆ แล้วก็กระชับมาก
ลุ้นตามทุกตัวละครเลย
ทุกอย่างคือแบบดีหมด
ตอนแรกเนี่ยตื่นเต้นขนาดนี้แล้ว แล้วตอนที่เหลืออีก 7 ตอนนะ
ยังไง จะยังไงต่อ
มันต้องดูต่อแล้วป่ะ
แกต้องช่วยฉันนะ
3
ฉันสลับร่างกับเลอา
สลับร่างกับเลอา
2
ถ้าฉันวาร์ปกลับไปแกต้องไปช่วยฉันนะ
1
เคมีสองคนนี้ไม่ต้องพูดถึงคือดีมากๆ
ช่องวันได้เพชรเม็ดใหม่เข้ามาอยู่ช่องวัน
พี่เข้มอ่ะคือรู้สึกว่าเหมาะกับบทบอดี้การ์ด
หล่อมากเลยค่ะ
ตอนที่แบบเตะต่อยนี่คือโอ้โหเก่งเวอร์
มุกดาแสดงดีมาก
แววตาไม่เหมือนกันเลย บุคลิกท่าทางการหายใจเลยรู้สึกว่าแบบมุกดาละเอียดมาก
ๆ เราแยกออกเลยอะค่ะว่าแบบแต่ละคนคือใคร
นางควรได้รางวัลนะฉันบอกเลย
โอ้โหได้รับคำชมขนาดนี้
ล้นหลามนะ
ต้องคุยกับสองนักแสดงนำแล้วแหละขอต้อนรับมุกดากับเข้มหัสวีร์
สวัสดีครับ
มีแต่คำชมสำหรับ EP แรกไปดูแล้วเป็นไงบ้างมุกดาก่อน
ไปดูแล้วก็ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่แบบเราเห็นภาพรวมทั้งหมดในการถ่ายทำ
ค่ะ
เราก็ดีใจค่ะหลักๆ ก็คือสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันได้เห็นออกมาเป็นผลงานแล้ว
อ๋อมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่มีคำชมว่า ฉันแยกออกเลย ฉันรู้เลย
character นะ
เป็นสิ่งที่ดีใจที่สุดค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เครียดที่สุดสำหรับมุกเนาะตั้งแต่เล่นมาการเล่นเป็นแฝดเราคาดหวังอยู่แล้ว เราอยากให้คนดูสามารถรู้ได้เลยตั้งแต่แรกว่าเนี่ยคือคนละคนกันมันก็ happy แหละ เวลาได้ยินเสียงคนพูดแบบนี้
เนอะเข้มล่ะทุกคนก็ชมว่าสมกับเป็นบอดี้การ์ด
จ้ะ
ครับ
เลย หล่อมาก
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับเรื่องราวมันทำให้เป็นอย่างนั้นครับ
อืม
พอได้ดูตอนแรกพร้อมกับผู้โชคดีก็เรื่องราวมันเร็วมากเลยครับถ้าเกิดว่าเร็วมาก
เดินเรื่องเร็วเนาะ
เร็วเร็ว
เร็วมากเร็วมากพอมันค่อนข้างที่จะแนะนำตัวละครได้แบบค่อนข้างที่แบบเร็ว
ครับ
จ้ะ
เราก็สนุกตามไปด้วยช่วงที่ดูพร้อมกับพอได้ดูในโรงหนัง
อืม
จอใหญ่ๆเนาะ
ด้วยลำโพงด้วยอะไรมัน
อืม
เออ
กระหึ่มมาก
เพิ่งมาสังเกตตัวเองว่าเรากั้นหายใจไปบ่อยมากเหมือนกัน
โอ้
อ๋อระหว่างดูใช่ไหม
แบบลุ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
ใช่ครับในการไล่ล่าในการแบบต่างๆในการ
เออ
บอกถึงเหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันแบบติดตาม
โอ้ฮะ
มันลุ้น
แบบ เหมือนเราหลุดไปอยู่ในละครเลยเพราะว่า
ก็พูดได้ว่าเล่นเองยังสนุกเองอ่ะ
อืม
สนุกเองใช่ใช่
เออเออ
ถูก
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
หลายๆคนบอกว่าเรื่องนี้ฝาแฝดของมุกดามันไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
คือคนละบุคลิก
ใช่ค่ะ
คนละ subtext คือหมายความว่าอะไร inner ข้างในอ่ะคนละคนกันเลย
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนละคนกันเลยเพราะตอนแรกที่มุกรับเล่นเรื่องนี้ค่ะก็ได้โจทย์กันมาว่าจะ ตีลักษณะนิสัยของสองคนนี้ยังไงดีให้มันมีความแตกต่างกัน
จ้ะ
เราก็เลยมีการเวิร์กช็อปมาสรุปเราเคาะที่แบบนี้นะ ตัวมุกก็จะมีการยึด inner ของสองคนที่มีความแตกต่างกัน
อือฮึ
ในการดำเนินเส้นเรื่องไปค่ะก็ค่อน
จ้ะ หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวคืออยู่ในไทย
หนึ่งเดียวอยู่ในไทยเลอาอยู่ที่สิงคโปร์
อ่าฮะ จ้ะหนึ่งเดียวเป็นคนยังไงที่เราตีความไว้
อืม
หนึ่งเดียวก็จะเป็นคนที่มีความ เป็นคนห้าวจริงใจแล้วก็ถูกเลี้ยงมาในครอบครัวที่แบบ คือข้างนอกแข็งแต่ข้างในอบอุ่น
โอ
อ๋อ
ก็จะมีความแบบเหมือนพ่อลูกไม่คุยกันแต่โคตรรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อ
้ อืมอันนั้น
ใช่ก็จะเป็น feel แบบนี้ส่วนเลอาเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างคือได้ทุกอย่างใน
ถูกเลือกไปอยู่ในที่ที่ดี
ใช่คุณอยากได้อะไรได้หมดถูก spoil นู่นนี่นั่นแล้วคุณต้องอยู่ในจุดที่สูงเสมอ
จ้ะ
คือเป็นคนที่มองทะเยอทะยานไปข้างหน้าตลอดเวลาก็เลยเป็น character ที่ชัดเจนว่าสองคนเนี้ยมันตางกัน
อืม่
เขาบอกว่าแววตา
มาก
การหายใจยังไม่เหมือนกันเลย
เออ จริงเหรอ
คือหนูอะยึดที่ inner เวลาเล่นค่ะ
อืมอืม
อ่าฮะ
คือหนึ่งเดียวอะเป็นคนที่จะมีในใจเขาจะมีความนึกถึงคนอื่นมีความอ่อนโยนจะมีความเห็นอกเห็นใจส่วนเลอาเนี่ยแววตาเขาจะเป็นคนมั่น
อืมอืมอืม
คือจะเป็นคนแบบสู้ทะเยอทะยานไปข้างหน้าเขาจะมองไปอย่างนั้นอย่างเดียวหนูเลยยึดข้างในเป็นแบบนี้
เพราะเขามีทุกอย่าง โอ
ครับ
ทีนี้แบบ
้
สอง character เนี่ยแล้วเทียบกับตัวมุกดาเอง
ใช่ค่ะ
character ตัวเองอะเออแล้วมันต้องปรับยังไงแล้วมันใกล้เคียงตัวไหนมากกว่าจ๊ะ
ถ้าใกล้เคียงคงจะใกล้เคียงหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียว
โอ
มากกว่าค่ะเพราะ
เนาะ
้
ว่าเขาจะมีความห้าวๆจะมี
อืม
จ้ะ
ความแบบแมนๆเฮ้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
มันโชว์ออกมาได้ง่ายกว่าเลอาเลอาจะค่อนข้างยากกว่าเพราะเป็นอะไรที่ไกลไกลตัวมุกมากๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเข้มล่ะพอเวลาเข้าฉาก กับ
สอง character
ทั้งสอง character ยังไง
เข้ากับเรอาน้อยครับ ส่วน
อืม
อือฮึ
ใหญ่ก็จะอยู่ฝั่งไม้ไทยอยู่ฝั่งแบบ
อ่าฮะ
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะแยกตัวละครทุกตัวละครออกไปแบบเป็นเส้นทางของตัวเองเลย
อืม
ผมก็ต้องไปไล่ล่าผมก็ต้องไปติดตามตามหาเข้ากับมุกดาจะน้อยมาก
อืม
ครับ
ก็จะเจอกันแค่แบบช่วงแบบ ต้น แล้วก็ท้ายเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เออ
ช่วงได้อยู่ด้วยกันก็จะน้อย
อ่า
แล้ว character หรือว่าบทของเราเป็นยังไงฮะ
เออ
เป็นบริการครับก็ถือว่าเป็นกระสอบให้กับ หลายๆคนในเรื่อง
เธอ
เอาแล้วเราไม่ได้ทำคนอื่นเขาเลยเหรอ
เป็นบอดี้การ์ด
เออ
มันต้องไปสู้กับเขาไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นสิ
ต้องสู้ต้องสู้
เธอเป็นบอดี้การ์ด
ไม่รองรับอารมณ์ทั้ง
ทุกคน
หนึ่งเดียวทั้งพี่เอก
เออฮะ
ลูกทุกคน ที่เราไปเราก็จะแบบลอง
ออกแนวลูกจ้าง
ลูกจ้างครับเป็นลูกจ้าง
เราเลยต้องรองรับอารมณ์ทุกคนโถ
ครับ ใช่ครับ ก็ นั่นแหละก็ support ครับก็คอยแบบ
แล้วเรา
support
วาง character ของตัวละครตัวนี้ว่ายังไง
อืม
มันตัวทันมันมีหัวใจเดียวคือหนึ่งเดียว
จ้ะ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นตัวของหนึ่งเดียวจะเป็นอะไรไม่ได้
อื
โอ้โห
ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องเกิดอันตรายเราจะไปเป็นตัวรับแรงกระแทกเอง
ม
อ่าอุ้ยเท่เนาะ
โอ้โห อยากมีแบบนี้ในชีวิตจริง
ใช่ใช่ใช่
โอ้
เนาะ
ใช่มุมมองเขาก็จะเป็นภาพอย่างนั้นเลย
อุ้ย เป็นอย่างนั้น
เออ
ว่า
อืมอืม
เออเออ
เราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนที่เรารักกลับมาอยู่ในความปลอดภัย
อย่างนี้ก็รู้สิเวลาที่เขาสลับวิญญาณกันก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่
รู้
เออ
อ๋อ
sense จะบอกว่าเพราะว่าเราโตในบ้านเด็กกำพร้าเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
เราก็จะเจอมุมมองความคิดของหนึ่งเดียวมากกว่าเลอา
อืม
อื
อืมอืมอืม
ม
เพราะฉะนั้นการ warp หรือว่าการสลับร่างเนี่ย
ค่ะ
มันจะมี sense บางอย่างหรือ กับกิริยาบางอย่างที่มันไม่ใช่หนึ่งเดียวเราก็จะมอง
เปลี่ยนไปเราจะรู้เลยทันทีเพราะด้วยความที่เราสนิทกัน
ใช่อันนี้ ใช่อัน
อืม
และเรามีหนึ่งเดียวเท่านั้นในดวงใจ
นี้ไม่ใช่ ใช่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 
พูดถึงการร่วมงานระดับ world class นิดหนึ่งระดับประเทศเลยสองประเทศเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะเอาจริงๆตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงทุกๆคนทุกฝ่ายเลยเพราะว่าคือตั้งแต่ก้าวไปที่สิงคโปร์อะพี่ๆทุกคนเขามีความ
จ้ะ
friendly มากๆแล้วก็พยายามจะทลายกำแพงพวกเราทุกคนในการร่วมงานกัน
อืม หรอ
ให้มัน smooth ที่สุดคือแบบ
อืม
น่ารักมากทุกคนน่ารักและมืออาชีพและทำการบ้านกันอย่างหนักมากๆบางคนก็จะมีการมานั่งคุยว่าแบบเอ๊ะเขาทำการบ้านมาแบบนี้แบบนี้นะลองต่อบทกันไหมนู่นนี่นั่นคือแบบ
อ๋อ
มันคือการทำงานที่แบบมืออาชีพมากๆและเห็นถึงความตั้งใจของทุกๆคน
จริงๆ
เลยค่ะ
เห็นบอกว่าเข้มประทับใจนักแสดง จากสิงคโปร์ท่านนี้มาก
ครับ ครับ
นั่นก็คือ
พี่แฮร์ครับพี่แฮร์
เออ
ค่อนข้างที่จะเข้าฉากด้วยกันบ่อยพอไปอยู่ที่สิงคโปร์ก็จะเป็น
ค่ะ
part แบบ ที่ผมต้อง
จ้ะ
แบบอยู่กับเขาเลยเขาก็จะเป็นคือเราไปด้วยไม่มีเป้าหมายคือหนึ่งเดียว
เออ จ้ะไปช่วยหนึ่งเดียว
แต่ประเทศไม่เคยไป
อืม
ไม่รู้ว่าที่นั่นคืออะไรเราจะไปตามหาเขาจากที่ไหนแล้วก็เป็นเปียเองที่เป็นคนพาเราไปในทุกที่เพราะฉะนั้นฉากที่เข้าด้วยกันมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ
จ้ะ นี่คุณพี่เปียเผิงนี่
เยอะมากๆนี่
แล้วก็บูแล้วก็บู
เยอะเยอะ ใช่ใช่
เออ
energy เขาแบบสูงมาก
เหรอเหรอเหรอเห
ครับ
ใช่ใช่
จริงจริงจริง
รอ
ตั้งแต่ก่อนเข้าฉากแล้วก็พอเข้าฉากด้วยกันเขาก็จะแบบมี การดีไซน์ตัวละครที่มันแบบน่ารักมากน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะเติมการเต้นการอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย ยังไง อ๋อ
<laughs> คือด้วย character เขาเป็นคุณพ่อในเรื่องคุณพ่อในเรื่องเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามองโลกที่มันกว้างกว่ามองความอบอุ่นที่มันแบบชัดเจนอะไรเงี้ยเวลาเล่นเขาก็จะแบบมีความแบบ
จ้ะ
อืมอืม
น่ารักอะไรเงี้ยครับ
แล้วเห็นบอกว่าชอบเพราะว่าพี่เปียร์ชอบมาแกล้งมุกดา
พยายามหา
คือพยายามหา
พยายามหาคือมุกไม่
ใช่
get มุก
อืม
มุกไม่ get มุก
มุกไม่เข้าใจมุก
หนูมุกเป็นคนไม่ get การเล่นมุกของคน
ใช่ใช่
อยู่แล้ว
อ๋อ
อยู่แล้ว
ไม่ได้เกี่ยวกับไทยหรือต่างชาติใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวค่ะไทยก็ไม่เข้าใจ
อ๋อ
ซึ่งปีแอร์เขาก็คงไม่ทราบอะนะคะ
ต่างชาติก็แล้วใหญ่เลยทีนี้
ไม่ทราบไม่ทราบ
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยป้อนข้อมูลชุดที่มุกน่าจะรู้
อ่า
เช่น
พูดไม่ได้
<laughs>
<laughs> พูดไม่ได้
เออ
เออ
มันไม่ได้
เออเออ
เขาก็จะแบบเดินมาข้างหลังแล้วเขาจะพูดเขาบอกเฮ้ยอันนี้พูดไม่ได้อันนี้พูด
จริง
อ๋อ
ไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้พูดไม่ได้พูดไม่ได้มันก็จะเป็นสิ่งที่มุกเข้าใจแล้วก็มีรอยยิ้มกับมันได้อะไรเงี้ย
อ่
อืม
ซึ่งพี่เบียร์เผื่อบอกว่า
า
yes ทำสำเร็จละ
<laughs>
ให้มุกดาแบบขำได้
แล้วสิ่งหนึ่ง
เดี๋ยววันหลังเขาไปเล่นกับคนไทยคนอื่นอีกนะ
โอ้บ่อยเลยครับ
ฮะ
<laughs> บ่อยเลยครับหลังจากนั้น
เข้มเข้มเราเนี่ยไปสอนอะไรเขา
ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
เออ
พี่เอกก็สอน
อ๋อ
อาจารย์คนแรกคือพี่เป้อารักษ์
ฮะ
ใช่เขาก็จะสอนแบบคำแบบ
โอ้
คือแต่ละคนคือสุดยอดอะ
สุดยอด
เออ
ชุดคำในหัวเยอะ
เยอะแล้วเยอะแล้วมาไทยเรียกได้ว่าคุณพี่เขาน่าจะรอดแล้ว
<laughs> เยอะเยอะเยอะ
ค่ะ
ครับ
เนอะมุกดาเองก็บอกว่าประทับใจสำหรับพี่เอกธเนศด้วยพี่ชายชาติด้วย
ใช่ค่ะประทับใจทั้งสองคนเลยค่ะพี่เอกตอนแรกก็แบบเจอคิดว่าจะเกรง มาปุ๊บก็แบบห้าวแบบห้าวๆกวนๆกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเคไม่เกรงแล้ว
หรอ อ่า ไม่ต้องเก่งแล้วอันนี้คือเบื้องหลัง
ก็
เรื่องหลัง
ใช่
แต่เบื้องหน้าคือดูเดือดมากเลยอ่ะ
โอ้
ใช่
คือพี่เห็นภาพเบื้องหลังอ่ะ
อืม
พี่เอกธเนศโหดอ่ะ
เนี่ย
ฉันแบบฉันเห็นแล้วโหดมากอ่ะดูดิ
โหดโหด
นี่นี่นี่
ดูดิแต่ละอย่าง
โหดโหด
ใช่
คือฉันแบบ
มาโหดมาโหด
พี่เอก โหดมากแบบว่ารับเลี้ยงแบบว่าต้องแบบอะไรนะรับเลี้ยงสัตว์พิการใช่ปะ
ใช่ค่ะคือ
ใช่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 
สัตว์พิการ
สินแสเขาดูดวงว่าถ้าสมมติว่าเอาสิ่งที่ไม่สมประกอบเนี่ยมาไว้ในชีวิตเนี่ยชีวิตเขาจะรุ่ง
เออ
เขาก็เลยไปเขาไม่เลยไม่อยากได้เป็นสัตว์เลี้ยงเขาอยากได้เป็นคนก็เลยมาเป็นเราเพราะว่าเรามีแขนที่ไม่สมบูรณ์แบบ
เออ จ้ะ
อืม
สัตว์เนี่ยรวมหมายถึงคนได้ไหมนี่อย่างนี้
ใช่ค่ะ
อืม
มันดิ่งมาลึกมาดาวขนาด
ใช่ใช่
ใช
นี้
่
คำตอบของพี่เอกมันจะไม่มีการแบบประนีประนอม
อืม
อุ้ย
คำตอบเดียวคือต้องตายเท่านั้น
ใช่
อุ้ย
ใครทำผิด เก็บใครทำ
อืม
เหรอ
ผิดเก็บจะไม่บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้โอกาสไม่มีโอกาส
ใช่
ไม่มีโอกาส
สำห
ครับ
ไม่มี
นั้น
รับตัวละครนี้เขาจะแบบ เก็บเชือดเชือด
โอ้โห งั้น spoil หน่อยสิ
เชื่อ
ทวิญ ร่างฉันวิญญาณเธอ
ร่างฉันวิญญาณเธอ
มุกดา spoil หน่อย ดูเรื่องนี้เป็นยังไง
spoil นี่จบเรื่อง
เราเรื่อง
<laughs> ฝากก็ได้อ่ะฝากฝากฝาก
ฝาก ฝาก
ก็เป็นซีรีส์แนวใหม่นะคะรับรองว่าสนุกเข้มข้นเดาทางยากมากๆค่ะ
เข้มละครับ
เรื่องราวค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะ international มาก ๆ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองเปิดใจดูครับ
จริง
ลองมาดูผลงานที่พวกเราได้ตั้งใจลงแรง แล้วก็มาดูความน่ารักของทุกตัวละคร แล้วก็มาลุ้นกับทุกตัวละครว่าทิศทางตัวละครจะเป็นยังไง ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นมิติใหม่ของซีรีส์แฝด
นี
นี่
มิติใหม่ของซีรีส์แฝดที่สำคัญทุกคนบอกว่าที่ได้ไปดู
ครับ
EP แรกแล้วบอกว่าสมคำล่ำลือแล้วก็สมการรอคอยมากๆ
เนาะ
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะ ซีรีส์ทวิญ ร่างฉัน วิญญาณเธอ 8 ตอนเท่านั้นสามารถติดตามได้ทางช่องวันแล้วก็แอปวันดีนั่นเองค่ะถือว่าเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่มีการจับมือร่วมกันระหว่างไทยกับสิงคโปร์เนาะคือจะบอกเลยว่าต้องดูเราเองดูขนาดเนี้ย
ครับ อืม ยังตื่นเต้นเลยเนี่ย
ฟังนักแสดงพูดยังอยากดูเลย
เออ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะวันนี้ขอบคุณเข้มและมุกดาด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการรอบวันนะคะและนี่คือข้าวหน้าไก่ที่สืบทอดกันมาถึง3รุ่นและได้มิชลินไกด์7ปีซ้อนขอต้อนรับคุณเจี๊ยบสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
โอ้โห3รุ่นเลยเรียกได้ว่าตั้งแต่รุ่นสมัยอากงหาบขาย
ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มาใช่ค่ะอากงหาบขาย แล้วก็มารุ่นปะป๊าแล้วก็รุ่นเจี๊ยบเป็นรุ่นที่3 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่คุณเจี๊ยบแต่การที่แบบว่าเราแบบจะสืบทอดสูตร
อืม
ค่ะ
เนี้ยตั้งแต่อากงมันก็ยากอยู่นะ
ค่ะ
สืบทอดกันยังไงอะคะ
ค่ะ มันเป็นสูตรประจำตระกูลอยู่แล้ว ก็จะมีเอกลักษณ์พิเศษของข้าวหน้าไก่อะค่ะ
ค่ะ ยังไงเอ่ยคะพูดไปตักไปได้ไหมคะอยากเห็นความอร่อย
ค่ะอย่างตัวนี้ อันนี้จะเป็น ข้าวหน้าไก่กุนเชียงไข่ดาวนะคะจะเป็นตัวที่เราได้รับมิชลินตั้งแต่ปี
ค่ะ จ้ะ
ว้าว
2019 นะคะ
นี่ปึ้งความพิเศษที่บอกว่าสืบทอดมาสูตรเนี่ยรุ่นสู่รุ่นคืออะไร
ก็จะเป็น ค่ะ ค่ะตัวน้ำซอสเนี่ยค่ะจะข้นหนืดกำลังดีนะ
จ้ะ
เออ
คะ
อ่าฮะ
ใช่ๆ
ค่ะส่วนไก่เนี่ยค่ะจะเป็นไก่สะโพกค่ะก็คือจะหั่นเต๋าค่ะ
ใช่แล้ว คือที่เนี่ยจะไม่เหมือนกับที่อื่นที่อื่นเนี่ยข้าวหน้าไก่จะเป็นชิ้นเล็กกว่านี้แต่ชิ้นเนี้ยจะที่เนี่ยจะชิ้นใหญ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
จะหั่นพอดีคำใช่
มาแบบใหญ่ๆ
แล้วน้ำมีความข้น
ค่ะเราจะ ไม่มีใช่ค่ะข้นกำลังดีแล้ว
หอมมากเลยอ่ะ
น้ำดูมีความครีมมี่อ่ะ
ก็เราจะไม่มีมันเลยค่ะ
ไม่มีมันเลย
ไม่มีหนังด้วยค่ะ
โอ
หรอ
โอ้ใช่นี่
้
แล้วอย่างนี้คือ
เป็นแบบไก่เป็นชิ้นๆเลย
เวลาที่เราทำเราจะต้อง
ค่ะ
ระวัง
ทำยากไหมครับ
อ๋อเรา
ส่วนไหนเป็นพิเศษ
เออ
ใช่ค่ะอันนี้เราจะใช้ส่วนสะโพกใช่ไหมคะก็คือเราจะ
ไหมคะ ค่ะ
พนักงานจะนั่งเตรียมตัวเนื้อไก่ด้วยตัวเองเราจะทำ
ต้องนั่ง
โอ้
เองเขาจะไม่มีซัปพลายเออร์ค่ะ
ฮะเอาไก่มาเนี่ยแหละแล้วก็มาตัดเองแต่งเอง
ใช่ค่ะใช้เองใช่ค่ะ ใช่ใช่ตัดแต่งเองค่ะ
โอ้โหแล้วตอนที่แบบสมัยป๊าป๊าบอกว่า อาเจี๊ยบเวลาลือทำหมีนะต้องระวังส่วนนี้นะอะไรเงี้ยต้องระวังส่วนไหนไหมคะการใส่แป้งหรือขั้นตอนไหน
ค่ะ คือเราเลาะหนังออกใช่ค่ะก็คือขั้นตอนการใส่แป้งแล้วก็ตัวซอสสูตรพิเศษเนี่ยค่ะจะทานกับกุนเชียงกวางตุ้งนะคะแล้วก็ไข่ดาวขอบกรอบค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อื้อฮือ
ส่วนอันนี้จะมีใช่ใช่ค่ะ
ต้องไข่ดาวขอบกรอบด้วย นี่อุ๊ย
ข้าวหน้าไก่เนี่ย
กุนเชียงกวางตุ้งคือยังไงอะคุณเจี๊ยบ
ค่ะจะเป็นกุนเชียงที่มีไม่รสชาติไม่หวานค่ะจะมีความเค็มนิดหนึ่งแล้วก็เวลาทานเราจะใช้วิธีนึ่งค่ะจะทานกับซอสเปรี้ยวพริกไทยเพิ่มรสชาติ
ฮะ
แต่อันนี้พริกไทยเยอะไปนิดหนึ่งไหมครับเมื่อกี้
ได้ค่ะ
ฉันชอบ
ใช่ๆคุณนุ้ยชอบทานพริกไทยเยอะๆค่ะ
ใช่ฉันชอบจ้ะ
อืมกุนเชียงไม่เหมือนที่อื่นเลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยหรอคะ
มีความกรอบมีความแบบ
นี่เราต้องเอาพวกนี้ลงไปให้หมด
ค่ะ แล้วก็ผักเคียงก็จะมีพริกชี้ฟ้าเขียวค่ะแล้ว
หอม
จ้า
ก็ผักชี
เรารู้แล้วว่าเมนู
ใช่
อร่อยมาก
ข้าวหน้าไก่เนี่ยได้มิชลินแน่นอนหนึ่งเมนูแต่ที่ได้มา7ปีเนี่ยไม่ได้แค่ได้ข้าวหน้าไก่อย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังมีเมนูอื่นด้วยถูก ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คืออะไรอีกคะ
ค่ะจะมีบะหมี่หมูสามทับนะคะจะเป็นบะหมี่ไข่ค่ะ
หึ คือไหนครับ
ทานกับเกี๊ยวหมู
อันนี้นะฮะ
อันนี้ฮะ
ค่ะหมูย่างแล้วก็ซี่โครงหมูตุ๋นที่ตุ๋นมา6ชั่วโมงค่ะ
โอ้โห
หา
<chuckles>
โหพร้อมกันแบบไม่ได้นัด
อันนี้เลย
ใช่ค่ะ
หมาย
พิสูจน์ความเปื่อยเลย
นี่อ่ะเธอต้องพิสูจน์
6 ชั่วโมง
มาเลยครับ
ความเปื่อย
เธอลอง
มาเลยครับ
เธอพิสูจน์ความป่วยเปื่อยไม่ใช่ป่วยขออภัยอุ้ยแล้วบะหมี่
บะหมี่
นี่เรา
โอ้โห
ไข่
คัดสรรยังไงฮะ
ใช่ค่ะเป็นบะหมี่ไข่สูตรพิเศษนี้เราสั่งทำพิเศษ
ขอบคุณครับ
อ๋อสั่งทำพิเศษ
ค่ะทานกับน้ำส้มตัวนี้นะคะ
เธออันนี้ได้มิชลินนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอีกเมนูหนึ่ง
มีค่ะเป็นเกี๊ยวกุ้งฮ่องเต้ค่ะ
พี่นะพี่แจ็คอันนี้ก็คือมิชลินก็ให้กา
จ้ะมา
ใช่ค่ะ
รันตีความอร่อยเหรอ
ใช่
โอ้โห
โอ้โ
ค่ะตัวนี้จะเป็น
นี่ได้กี่เมนูคะเนี่ย
ห
กุ้งทั้งตัวเลยแล้วก็ห่อด้วยหมูสับนะคะเราจะ
โอ้โห
จ้า
กรรมวิธีการหมักสูตรโบราณค่ะ
จ้า
ทานกับซอสพิเศษของทางร้านแล้วก็มีน้ำมันพริกเพิ่มความหอมค่ะ
เนี่ยก็คือกุ้งจริงๆนุ้ยต้องตัวหนึ่งเนาะ
หืม
ใช่ค่ะตัวหนึ่งเต็มเลย
เนี่ย
อืม
ให้ดูกุ้งทั้งตัวเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือกุ้งทั้งหมดเลยแล้วก็ห่อด้วยเกี๊ยวนี่
แล้วบะหมี่ดีมาก
ค่ะ
บะหมี่เป็นไงเหรอ
นะคะ
ดีมากฮะแล้วหมูคือบอกคุณผู้ชมนะ คือใช้ฟันกัดเอาก็ยังได้คือไม่ต้องใช้ช้อนบีเลยอ่ะ
ดุน
เพราะว่าเปื่อยมาก
ปุ๊บ
ใช่ค่ะเปื่อยมากใช่ค่ะ
เปื่อยเลยอืม
มีเมนูอื่นอีกที่ไปที่ร้านมีอะไรอีกฮะ
ใช่ค่ะ จะมีตัวขายดีอีกก็คือจะเป็นของทานเล่นจะมีบอเปี๊ยะผักนะคะใช่ค่ะแล้วก็มีคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยค่ะใช่ค่ะส่วนตัวนี้ก็
อืม จ้ะ อือหือ
อืม
คือจะเป็นเมนูโบราณค่ะเป็นข้าวเหนียวหมูทรงเครื่อง
หืม
ค่ะ
เป็นข้าวเหนียวแล้วมีหมู
ใช่คุณนุ้ยลองทานจะมีหมูย่างนะคะมีกุนเชียงแล้วก็มีตับแก้วค่ะ
เอ้าเหรอ
อืม
ตับแก้ว
ใช่ค่ะ
โหอันนี้หากินยากนะ
อุ้ยพี่แจ๊ค อะไรคือตับแก้วอะคะ
ค่ะ มันหมูส่วนมันหมูค่ะส่วนสะโพก
เอาจ้ะมา
อันนี้ได้
มันจะใสๆ
เอามาเลย
เลยค่ะ
มันจะไม่ละลายเราจะเลยเรียกตับแก้วแล้วข้างนอก
ทั้งอันเลยเนาะ จ้ะ
เฮ้ยเมนูนี้ไม่
จะเป็นตับค่ะ
โอ
เคยเห็นน่ะ
้
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเป็นเมนูพิเศษมาก
อันนี้เรียกอะไรนะพี่เจี๊ยบ
ค่ะข้าวเหนียวหมูทรงเครื่องค่ะ
ข้าวเหนียวหมูทรงเครื่อง
คือแม่จะให้พี่ทั้งคำนี้เลยใช่
ใช่
ใช่ต้องกินทั้งคำเลยค่ะพี่แจ็คทำได้เชื่อน้องเห็นไหม
ไหมจ๊ะ
ได้
เป็นไงฮะ
เอ๊ะ
ตับแก้วอร่อยมาก
ตับแก้วอร่อยมากร้านอยู่ที่ไหนคะชื่อร้านว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ ร้านอยู่ก่อนถึงศาลเจ้าพ่อเสือนะคะถนนตะนาวค่ะใกล้ๆกับซุ้มประตูแพร่งสรรพศาสตร์ค่ะ
จ้ะ อือ จ้ะ
ค่ะเปิดบริการทุกวัน8โมงถึงบ่าย2โมงครึ่งนะคะหยุดทุกวันพุธค่ะ
ชื่อร้าน
ร้านแซ่พุ้นค่ะต้นตำรับข้าวหน้าไก่หลอกหงาทินค่ะ
แซ่พุน นะข้าวหน้าไก่เหลาะงาทิ้นด้วยนะที่สำคัญคือเขาจะมีความพิเศษมีความละมุนมีความแบบ
ค่ะ
อืม
เข้มข้นแต่ยังละมุนอยู่
ค่ะ ใช่
อร่อยทุก
นี่คือความพิเศษของ
ค่ะ
เมนู
ใช่ค่ะ
เขานะไปชิมกันได้วันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากค่ะที่มา
ค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ในรายการ
อร่อย
ะขอบคุณ
ขอบคุณนะ
มากครับ
มากค่ะ
คะ มาถึงแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะที่บอกว่าเป็นแก๊งวัยรุ่น
จ้า
มาเยอะมากขอต้อนรับนะคะตัวแทนผู้เข้าแข่งขันจากรายการ THE 52 ARENA ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฟ้นหาผู้ที่มีความสามารถทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่นละครแสดงได้ทุกอย่าง
จ้า
เพิ่งออนไป EP แรกวันนี้เราขอมาชวนคุยกันสักนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มีตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนตอบคำถามนะคะสำหรับรายการนี้เนี่ยผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเราหาเท่าไหร่เห็นบอกว่าเป็นการแข่งขันเฟ้นหาศิลปินที่มีผู้ชนะจำนวนเยอะที่สุดถูกไหมครับยังไงจ๊ะ
ใช่ครับผม อ๋อต้องบอกเลยครับผมว่าตอนนี้เรามีผู้เข้าแข่งขัน 156 คนครับผม และปลายทางของเราเราจะหาทั้งหมด 52 คนครับผมที่จะได้ทำเพลง week ต่อ week เลยครับผมในปี 2026 ครับผม บอกเลยว่าตอนนี้รายการแบบดูยิ่งใหญ่มากๆเลยครับผม
เห็นบอกว่าจริง ๆ แล้วในแต่ละ week ที่เวลามีการคัดออกเนี่ยคัดออกทีละ 50 50 อย่างนี้เลยเหรอ
ทั้งหมดเท่าไหร่ลูก
บีบหัวใจอยู่เหมือนกันนะลูก
คือผู้ชนะเนี่ยจะมีแค่ 52 คนค่ะ จาก 156 คน
ค่ะ เฮ้ยแล้วโจทย์ยากไหมอะ
ยากไหมคะ
ก็อะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำค่ะ
อะไรที่ไม่เคย
เช่นอะไรบ้างจ๊ะ
อย่างหนูมาจากสายร้องค่ะ mission แรกหนูได้เพลงเต้นเลยค่ะ
อ๋อแต่เราเป็นสายร้อง
ใช่ค่ะ
มันก็จะต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่างเร่งด่วนถูกไหม
จริง ๆ ต้องบอกเลยครับผมว่าจริงๆรายการมีเซอร์ไพรส์ให้เราแบบทุกรอบเลยครับผมแบบสนุกสนานแน่นอนครับผม
ทั้งเซอร์ไพรส์คนดูด้วยเซอร์ไพรส์ผู้เข้าแข่งขันเองด้วย
ใช่ครับผม
ถูกไหมเห็นว่ากรรมการก็ไม่ธรรมดา มีใครบ้างคะ
โอ้เยอะแยะมากเลยค่ะ
ก็ใน EP 1ที่เราเห็นก็จะมีพี่ชนะดอใช่ไหมครับ แล้วก็มีใครอีกนะ
พี่แก้มวิเชียนีครับ
อุ้ยสายร้อง
นี่เลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
พี่เห็นพี่ปูแบ็คเฮดนะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวรอดู EP ถัดไปครับ
อ๋อว่าจะมีใครอีกใช่ไหม
ใช่ครับเพราะที่พวกผมได้เจอในรอบที่ผ่านมาจะเป็นพี่เบลครับพี่วาวาของชนะดอนเนาะแล้วก็พี่แก้มครับผม
ดุไหมลูกกรรมการดุไหมจ๊ะ
ดุค่ะ
จะบอกเลยว่าใน EP 2 ก็คือ on air วันพรุ่งนี้ครับ ต้องรอดูเลยครับว่าเขาจะคอมเมนต์เราดูเดือดขนาดไหน
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยจะบอกเลยว่าคือเราเฟ้นหาเนี่ยเพื่อได้ปุ๊บ 52 คนเนี่ยคือต้องเป็นศิลปินให้ได้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆพอ EP ที่ 2 spoil นิดนึงได้ไหมให้เพื่อนๆ spoil ก็ได้อะคนไหน อยาก spoil ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ EP 2 ที่จะได้ดูในทุกวันอังคาร
ค่ะหนูจะบอกว่าสนุกแน่นอน แล้วก็มีเซอร์ไพรส์บางอย่าง แล้วก็เอ๊ะคอมเมนต์เอ่ยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกแน่นอนต้องรอติดตามค่ะ
เอาแล้วสำหรับเราล่ะที่แบบว่าเฮ้ยได้ร่วมรายการนี้พัฒนาตัวเองไปยังไงบ้าง
ก็แบบว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ค่ะ ที่แบบไม่เคยลองจากหนูอย่างเงี้ยแรปก็มีการลองบ้างอะไรแบบนี้ก็จะแบบว่าเก่งๆนิดนึงค่ะใช่
เกรงนิดนึงกับ EP 2 เห็นบอกว่าเข้มข้นแล้วดูเดือดขนาดไหนบ้างคะ
โอ้ดูเดือดขนาดไหนครับ
ครับก็ EP 2 ก็เป็นรอบ performance นะครับหลังจาก EP 1 ที่พวกเราได้แบ่งกลุ่มกันนะครับพวกเราก็ต้องไปทำโชว์ในโจทย์เพลงที่พวกเราได้รับมาครับก็ได้ว่าเป็นอะไรใหม่ๆ ที่พวกเราทุกคนจะได้ลองทำกันก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับผม
เห็นใน VTR นี่เหมือนจับกลุ่มกันเองด้วยปะ
ใช่ครับมีไฮไลท์เลยครับผมบอกว่าจะเป็นไฮไลท์ที่แบบเซอร์ไพรส์เรามากเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
รายการให้เราจับกลุ่มภายใน 90 วินาทีครับผม
ไม่แล้วเราเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอ
จาก100 กว่าคนโอ้
ใช่ครับผมจาก 156 คนครับผม
เฮ้ยมันยากเหมือนกันนะ
พวกผมก็คือแบบ ถ้าเกิดเห็นในภาพตอนนี้ก็คือแบบวุ่นวายมากเลยครับผม
เราดูจากอะไรลูกโงเห้งเหรอลูกหรืออะไร
เออ
ใช่ครับอาจจะด้วยครับผม
อ๋อดวง
<laughs> ดวงเลยครับผม
อ๋อจากดวงคือเอามาจับกันให้ได้ก่อนเอาให้ครบกลุ่มให้ได้ก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็ต้องมาทำงานกลุ่มเพื่อที่จะผ่านการแข่งขันแต่ละด่านให้ได้
ใช่เลยครับผม
ห
เออู แล้วแบบมี moment ช่วยเหลือให้กำลังใจกันเองยังไงบ้างจ๊ะ
หินสุด
จริงๆก็หลังจากที่ทุกคนได้มารวมกลุ่มกันนะคะก็คือเป็นคนหน้าใหม่กันทั้งนั้นเลยก็คือจะพยายาม
เออ
hype กันเองเพื่อที่เราจะได้เป็น52คนสุดท้ายนะคะแต่ว่าในรอบนี้เนี่ย
อ๋อ
EP วันพรุ่งนี้ก็จะมีการคัดออกเหลือแค่100คน
อืม
ใช่ก็อยากให้ทุกๆคนติดตามกันว่าใครจะได้เป็น100คนเพื่อไปสู้กันใน stage ถัดไปใช่ค่ะ
โอ้โหแล้ว stage ถัดไปตัดออกอีก50
โหดมากอ่ะ
อุตส่าห์อยู่แล้วอ่ะ
เออ
ก็ต้องเอาออกมีอะไรอยากจะบอกกับผู้จัดรายการไหมคะลูก
<laughs> ไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะเขาแค่ยืนอยู่ตรงนี้
ฮะ พูดได้เลยพูดได้เลย
จริงๆเนี่ย
จากใจผู้เข้าแข่งขัน
อันดับแรกที่อยากจะบอกกับทางรายการก็คือต้องขอบคุณโอกาสมากๆเพราะว่าจริงๆในรายการนี้ค่ะไม่ได้จำกัดอายุด้วยหลายๆคนได้กลับมาทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่งใช่ค่ะอยากให้
ค่ะ
ผู้ชมนะคะติดตามทั้ง156คนแล้วก็ถ้าในโอกาสนะคะทางโปรดิวเซอร์เห็นแววใคร สามารถหยิบจับมาได้เสมอนะคะนอกจาก52คนแล้วเผื่อว่ามีโปรเจกต์อื่นๆก็สามารถนำกลับมาได้เสมอนะคะ
โอเคเอาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากร่วมชมร่วมเชียร์ติดตามได้ที่ไหนคะ
ครับผมก็พรุ่งนี้นะครับเป็น EP 2 ของ stage ของพวกเราแล้วครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับผมในช่องวัน31 ครับ กับ The 52 Arena ครับผม
ค่ะ The 52 ARENA นะคะเพราะฉะนั้นเจอกับพวกเขาได้การต่อสู้เพื่อความฝันของพวกเขานะคะทั้ง156คนเหลือเพียง52คนที่จะเป็นศิลปินประดับวงการบันเทิงไทยนะคะ
ถือว่าแบบพี่ว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการบันเทิงไทยของเราเลยอะค่ะนะ
ใช่ นะเพราะฉะนั้นติดตามกันทุกวันอังคารนะคะทางช่องวัน31ค่ะเวลา
ใช่ครับ
4 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณน้องๆตัวแทนจาก The 52 ARENA ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่รอเชียร์นะจ๊ะเด็กๆขอให้ได้ไปต่อนะ
มีน้ำตาไหมมีน้ำตาไหมในแต่ละ EP
ต้องรอดูต้องรอดู
หรอ
พี่ว่าไม่เหลือดูแล้วไม่น่าเหลือ
โอ้
นะ